เอาบรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผม สองคนกับสาวมุ้ยครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวมุ้ยมาป่าหน่อไม้คือเก่าจ้า มาพ้อก็เห็นนี่แหนงมัน
เห็นแหนงก่อนแล้วบ่
แม่น มีสองแหนงอยู่เด้นี่
คือเก่า มันยังบ่ออกคักดอก แต่ก็เข้ามาหาเบิ่ง เบิ่งมันไกลน้ำเนาะ
แม่น
ที่เฮาเคยเอา
ป้าพี่น้องงามแฮง
นี่ก็แหนงอวบ เอาไปลุยนำกัน ไปเบิ่งนำกันคือเก่าครับพี่น้อง
นี่แหนงนี่แหนงนี่
แหนงก็เอา นี่ดิ เบิ่งแหนงก็มีแต่แหนงงามๆไหม
แหนงอวบๆ ดูนี่พี่น้อง
ไปลุย ไปพุ่นละ ฮะ ป่าเก่า อันนี้ไผ่ป่านี่ โอ้ งามอยู่เนาะ
แม่น
กั๊วเลย ตัวนั้นขุดเอาได้บ่
ตัวนี้อยู่ ตัวนั้น
เอาตัวนี้
ตัวนี้ก็สิได้ขุดเอา อื้อหือ พี่น้อง สอง แม่นเด้
ไม้ไผ่ป่า แต่เสียอย่างเดียวมันหนักเนาะ
แม่น
<laughs> แบกตาเลือก เอากระยาวหลาย
ผัดแห้งมาถึงหม่องมันอ่อนจำเนาะ
เอานั่นแหละได้เลย
พี่น้อง งามเด้
นี่หน่อหนึ่ง ได้บ่ล่ะ
ได้ไหม นั่น แฮงเจ้ากับแฮงข่อยมันก็ต่างกันอยู่เนาะ
นี่ อย่างงาม
ว้าย นี่จ้า หาหน่อ สอบกันเด้อแป๊บหนึ่ง โอ้ หน่อไม้อันนี้เนาะ สมคำว่ามันหนักอีหลีเด้ หนักหนัก
หน่อหนึ่งเกือบโลแล้ว บ่มีใครอยากได้ดอก ถ้ามันใกล้ทางใครอยู่ ถ้าไกลๆแล้วแบกแต่หูตาเลยพี่น้องเอ้ย
ใกล้ทางก็ตัดถิ่มไว้แล้วเนาะ ตัดแต่ปลายมันนี่แหละถิ่ม ต้มจ้ำแจ่วก็แซ่บๆเด้ มันเป็นหวานๆ ถ้าเราต้มจืดๆนะ เรียบร้อย ได้ห้าหน่อพี่น้อง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า พี่น้อง สวยๆ เลย
ไผ่ป่าก็ได้
เข้ามาบ่ทันได้หนหน่อมันนำพี่น้อง
แหนงหน่อไม้ก็ได้
แหนงก็งามงามเบิ่งนี่
เอารถ เอาทั้งหน่อทั้งแหนงละ แหนงก็บวบเนี่ย แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย เคยเอาไปต้มเลยเนาะ
ต้ม
ต้ม คัก
ต้มแล้วแซ่บอยู่มื้อน่ะ อือหือ มืดขนาด
มืดคือเก่า พอจะเข้าป่าหน่อไม้มามืดรถ โอ้ งามอยู่ตัวนี้ หมักมันที่เขาไว้นี่แหละ
หน่อนี้นำ
เอา งามครับ แบบนี้เอาง่ายอยู่นี่ มันลายมันพอดี โอ้ย ขาวจั๊วะเลย โอ้ย
กำลังขึ้นเนาะ
เออ กินงอ โอ้ เบิ่ง สวย มานตะแหนงได้มื้อนี้ แหนงหลายหลาย แหนงใหญ่ๆ อวบ
แหนงนี่บ่ฮัก
ลงแล้วบ่
ลงมาแล้วแหนงนี่ นี่
โอ้ แต่ละแหนงไหม
พอดีกำหุ่ม
เออ ซ้ำก็นอและแหนงก็ได้ อวบคัก
ว้าว
โอ้ย ขาวเป็นขาว เอายาก <laughs> มันอยู่หิมห้วย ได้ส่ำนี้ละ เห็นแต่ปลาย นี่ มันแอ่นมา โอ้
เห็นแต่ปลายใบไผ่
บ่งาม เอายาก
โอ้ย นึกว่ามันสิงาม จ้า
เออ ไหนบ่
ก็สิน้อยๆ คือเจ้าอันที่ได้เมื่อกี้นี่ละมั้ง
มันสุดเอื้อมบ่ได้ โอ้ย กัดมันนะ เออ
เนาะ นี่ สวยๆ เลยจ้า หน่อบ่ค่อยหลาย เอาแหนงไปก่อน
หากินนำแหนงล่ะ
ใช่ นี่แหนง เออ ทางนั้นนะ ทางนี้นะ ทางนี้นะ อ๋อ แหนงนี่ใหญ่ น้อง นี่ด้วยแหนงหน่อไม้งามบ่ ไม่มีหน่อก็เอาแหนงไปก่อนสิ อื้อหือ พี่น้อง แหนงหน่อไม้ใหญ่จ้า อื้อหือ สวยๆ เต็มกำ พี่น้อง หน่อไม้งามแท้นี่ แหนงมันได้นี่
แหนงล้วนๆ บ่มัน เอ้า
สวย
ก็ถือว่าโอเคอยู่
บ่ได้
ทั้งหน่อไม้ไผ่ป่า แล้วก็หน่อไม้ไร่ หน่อแหนง <laughs> ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
สมาปิ
แต่มันยังบ่ถึงเวลามันเนาะ
แม่น
ประมาณกลางเดือนหน้าแล้วออกหลาย
มันทยอยออกเรื่อยๆ
เออ นี่แหละบางป่ามันก็บ่ออกไปนี่แหละ แต่ว่าได้แหนงก็ดีแล้วล่ะ ส่วนหน่อไม้ไผ่ป่าน่ะก็มีอยู่ แต่ว่าก็เอาหลายบ่ได้ มันหนักไหม
หนัก
เออ ใส่
แหนง แหนง แหนงก็งามคักพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วจะอ่อน หักเอา หักเอา มื้อนี้นี่ แหนงนะ ที่เห็นช่วงหน่อไม้กำลังหมดเนาะพี่น้อง แหนงแบบนี้เนาะ นี่ แต่ว่าอันนี้มันออกใหม่ แต่ว่ามันหัก <laughs> อยู่ๆ ก็มีแหนง
คิดใส่หน้าแล้งเลยเนาะ
แม่น
หน้าแล้งกับแหนงหลายๆ แต่ว่า อันนี้บ่แม่นหน้าแล้งเด้ หน้าหน่อไม้ไร่ออกเลย แต่ว่ามันยังบ่ถึงเวลาออก
มื้อนี้
แหนงมันดันมาออกก่อน บ่มีหน่อเลย
เนาะ อยากให้แหนงหลายๆ แล้วก็งามๆ แบบนี้เด้
แต่ก็แซ่บอยู่แล้ว เอาไปกินมื้อนั้นเนาะ
ต้ม ต้มแซ่บ มันกินคำละหน่อ คำละหน่อพอดี หวานจ่วยๆ ต้มจืดเด้ สมุยมักกินต้มหน่อไม้จืด บ่มักกินต้มพอดีกระเทิน ต้มจนว่าน้ำบก อื้อหือ ดูเลยพี่น้อง มีแต่แหนงแบบพอดีกิน พอดีกิน แหนงนี่แฮงอวบนี่ เรียบร้อย
เนาะ
จ้า
เก็บตัวเลย
สับปลายตัวนี้ก่อน นี่
ได้ส่ำใดส่ำนั้นเลยเนาะ
แม่น
วันนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
หน่อขาวๆ สวยครับ
เฮ็ดจั่งใดแล้วมันยังบ่ถึงเวลามัน
เก็บซอยกันพี่น้อง ทำมาหากินซอยกัน
<laughs>
ยามกินก็กินนำกันนี่ ยามเมาก็เมานำกันนี่ เก็บนี่ เห็นบ่นี่
มียามเมาพร้อมบ่
แม่น เมาก็เมานำกัน กินก็กินนำกัน ต้องซอยกันเก็บ บ่แม่นสิให้ผู้หนึ่งเอาเปรียบผู้หนึ่งอันนั้น
โอเคครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับผม
จ้า
คลิปหน้าเจอกันใหม่
จ้า
กลับบ้านครับวันนี้
ไป กลับก่อนนะ
นะ